สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ขออนุญาตเรียกอาจารย์ทศพลนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตรบกวนวันหยุดด้วย เห็นว่าเช้าๆแบบนี้อาจารย์ไปเที่ยวเกาะกูดอยู่เหรอคะ
ใช่ครับพอดีว่าพักร้อนนิดนึง
<chuckles> อ๋อ พักร้อน เพราะปกตินี่คืออยู่ที่ประเทศเวียดนามใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำงานอยู่ที่เมืองดานังครับผม
อื ม ก็คือศึกษาวิจัยเรื่องนี้เลย ช่วงนี้เป็นพักร้อนก็เลยมาเที่ยวเกาะกูด วันนี้อากาศดีไหมคะเกาะกูด
อ่าอากาศดีครับผมมีแดดหน่อยๆครับผมเริ่มมีแดดแล้ว
อื มค่ะอ๋อ เป็นวันนี้แสดงว่าเป็นเกาะกูดเลย
ใช่ครับผมพูดเลย
<chuckles> ค่ะ อากาศดีด้วยวันนี้รบกวนเวลาอาจารย์ทศพลนะคะ อยากจะคุยถึงเรื่องของเจ้าแมลงปอ เขาบอกว่ามันเป็นสัตว์แบบน่ารักสัตว์จิ๋วๆ
ครับผม
เราเองก็คุ้นเคยกันมานานแล้ว แต่ว่าน้อยคนมากๆเลยที่จะรู้ถึงความเป็นมาของมันเนี่ย แล้วก็หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์อะไรในเรื่องของระบบนิเวศด้วย เรียนถามอาจารย์ก่อนเลยว่าแมลงปอเนี่ยความเป็นมามันเป็นยังไงคะรวมถึงชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้ชื่อคำว่า
ได้
Dragonfly เลยค่ะ
อืมอ่าอาจจะต้องย้อนกลับไปเมื่อโอ้ก่อนศตวรรษที่สิบเจ็ดเลยฮะผม
ค่ะ
ปกติแล้วครับพวกแมลงปอในทางแถบประเทศยุโรปนะครับผมเขาจะมีตัวที่ขนาดใหญ่มากแล้วก็มีสีสันที่สวยงามครับผม
อืม ค่ะ
ดังนั้นคนในยุคนั้นนะครับเขาก็เลยให้ ศัพท์และให้ฉายาของเขาว่าอ่าจากรครับซึ่งมาจากภาษากรีก
อ๋อ
ภาษากรีกครับผมว่าแมลงว่าดะว่ามังกรครับผมทีนี้เขาบินได้เขาไว้ใส่คำว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
fly เข้าไปเขาเลยเรียกว่า dragonfly ครับผมื
อ ม
ในต่อมาครับเมื่อไม่นานมานี้ ประมาณศตวรรษที่สิบเก้า เขามีการค้นพบฟอสซิลครับแมลงปอที่ใหญ่ที่สุดในโลกชื่อว่า
ค่ะ
Meganeuropsis spermana ครับผม
อื
เขามีขนาดลำตัวที่ใหญ่มากเลยครับถ้าเราเคยดูสารคดีในในสารคดีฮะ
ม ค่ะ
เขาจะเป็นแมลงที่มีตัวขนาดประมาณหนึ่งเมตรครับผมหนึ่งเมตรเมื่อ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 กลางปีกนะฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
ขนาดหนึ่งเมตรเขาเลยให้ฉายาเขาว่าอ่า
อืม
dragonfly ครับผม
อ๋อ ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ คือเมื่อก่อนนี้ตัวมันใหญ่มากๆ
ใช่ครับ
ใช้คำว่าเป็นมังกรบินเลยก็ว่าได้
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นในประมาณสิบล้านกว่าปีก่อนอดีต
ค่ะ
การเลยครับผม
โอ้
ใช่
ค่ะ
แล้วแล้วก็ในปัจจุบันนะฮะคำว่าแมลงปอมาจากไหน จากหนังสือของของอาจารย์ที่สุดเอกอำนวยครับเขาบอกว่าแมลงปอเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าแมลงบ่อครับผม
อืม แมลงบ่อ
ใช่แมลงบ่อครับทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปตัวไม้เอกกับตัวบอใบไม้เนี่ยฉีกเข้ามาบรรจบกันก็เลยเปลี่ยนกลายเป็นแมลงปอครับ
ค่ะ โอ้ กลายเป็นแมลงปอเลย แล้วทำไมตอนแรกมันถึงเป็นแมลงบ่อคะอาจารย์คะ อยู่ในบ่อเหรอคะ
อ่าโดยปกติ ใช่ครับโดยปกติแล้วถ้าเราไปตามบ่อน้ำต่างๆเนี่ยเราเจอแมลงปอเนี่ยบินอยู่ตามบ่อน้ำเลยครับผม
อืม
ใช่ครับ
ก็เลยเพี้ยนเสียงกันมาเรื่อยๆจากแมลงบ่อแมลงบ่อกลายเป็นแมลงปอในที่สุดด้วย
แมลงปอ
อืมแต่ฟังจากที่อาจารย์เล่าคือแสดงว่ามันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เรียกแบบนี้ได้ไหมคะ
ใช่ เรียกอย่างนี้ได้เลยครับเพราะว่าเขา
ร้อยปีเลยค่ะ
โอ้
อืม หรือมากกว่า ร้อย ปีไหมคะอาจารย์คะ?
จริงๆแล้วเขาผมมีมีมาตั้งแต่ยุคที่กำเนิดแมลงยุคต้นๆเลยครับผมเขาเป็นแมลงโบราณนะครับผม
อื ม แมลงโบราณ
โดยที่
อา
ใช่ฮะแล้วเขาก็มีการวิวัฒนาการกลายเป็นแมลงชนิดอื่นๆต่อไป
ค่ะ อ๋อ แต่แสดงว่ามันก็อยู่กับบ้านเราก็หลาย หลายปีแล้วใช่ไหมอาจารย์?
โอ้มันก็จริงๆแล้วพวกสิ่งจริงนะครับเขาก็อยู่อยู่มาก่อนหน้าเราโอ้หลายหลายร้อยหลายล้านปีแล้วครับผม
อืม ค่ะ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์
เราเราเพิ่งมาศึกษาเขาได้ได้ไม่นานนี้เฉยๆโดยกลุ่มแมลงปอเนี่ยศึกษาจริงๆเมื่อปีหนึ่งพันแปดร้อยคศหนึ่งพันแปดร้อยนี่เองครับผม
อืม ค่ะ อ๋อ แต่ว่ามีมานานแล้ว แล้วก็อยู่กับทั่วโลกด้วย
ใช่ครับกระจายอยู่ทั่วโลกครับทั่วโลกเลย
อืม ค่ะ เออ เห็นว่าทั่วโลกมีสายพันธุ์ โอ้โฮ เกือบ หกพัน สายพันธุ์เลยเหรออาจารย์
ใช่ครับ
อืม เยอะมากๆค่ะ
ในแต่ละ พื้นที่ในแต่ละทวีปเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยครับผม
อา คือแตกต่างในเรื่องของรูปร่างแล้วก็สีด้วยไหมคะ?
โอ้ทั้งรูปร่างทั้งสีทั้งขนาดครับ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ
อืมแล้วอย่างในประเทศไทยอะคะ แมงปลอ แมลงปอที่เราเจอกันบ่อย ๆ มัน มันเรียกว่าประเภทอะไรคะ หรือว่าลักษณะมันเป็นยังไงบ้างคะส่วนใหญ่อะค่ะ?
ในปัจจุบันนี้ครับมีการค้นพบแมลงปออยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบชนิดครับผม
ค่ะ
อันนี้ข้อมูลจากเพจแมลงปอของไทยนะครับสามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้ขอขายของนิดนึง
ค่ะ อืมค่ะ
ในเพจของแมลงปอของประเทศไทยนะครับก็จะมีการรวบรวมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีแมลงปออะไรบ้างมีการโพสต์รูปภาพ
ค่ะ
ต่างๆครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็ อ่า อ่าก็จะมีการ เขาเรียกว่าสำรวจครับผมว่า
ค่ะ
ในแต่ภาคภูมิของของประเทศไทยเนี่ยภาคเหนือ
อืม
ภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกเนี่ยมีแมลงปออาศัยอยู่เป็นแบบไหนบ้างลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
สีสันยังไงบ้างครับผม
ค่ะอืม
แล้วเขาก็จะมาทำเป็นรายงานออกมาครับ
ค่ะ อย่าง สามร้อยห้าสิบ ชนิดที่เจอในประเทศไทยมันมีความต่างกันไหมคะอาจารย์?
บางชนิดมีความแตกต่างชัดเจนบางชนิด
อืม
อาจจะมีความคล้ายคลึงกันครับต้องใช้
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญในการจำแนกครับผม
อ๋อ ซึ่ง ซึ่งในประเทศไทยของเรา คือมีกลุ่มนักวิชาการที่เป็นนักวิจัยกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ คือโดยเฉพาะเลยไหมคะ?
มีครับผมอ่าตอนนี้ในประเทศไทยก็มีอยู่ประมาณสักสักสี่ห้าคนครับที่ที่แบบสามารถจำแนกได้ครับผมแต่
อืม อ๋อ
แต่ก็จะมีผู้ที่สนใจเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มอาสาสมัครครับ
ค่ะ อืม
ครับก็เขาจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายรูปภาพแมลงปอแล้วก็เอามาโพสต์ให้กันครับผม
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็ถามว่าเป็นชนิดอะไรชนิดอะไรครับ
อ๋อ เหมือนมาเพิ่มเติมความรู้กันต่อเนื่องด้วย
ใช่ครับผมใช่
ค่ะอืม แล้วอย่างแมลงปอที่เจอใน ในประเทศไทยอะ มันมีความแตกต่างจากของต่างประเทศยังไงบ้างคะ ทั้งเรื่องนอกจากรูปลักษณ์แล้ว ในเรื่องของวิถีชีวิตมัน อาหารการกินมัน มันแตกต่างกันไหมคะ?
ถ้าในเรื่องการอยู่อาศัยวิถีการกินเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างครับ
อืม
แต่ว่าถ้าดูจากรูปลักษณ์ลักษณะภายนอกสีสันเนี่ยแตกต่างกันแตกต่างชัดเจนนะครับโดยในประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรครับอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรามีความหลากหลายของกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยค่อนข้างมากครับผม
อืม อื
และในประเทศไทยมีความมีความจำเพาะอย่างหนึ่งคือของเราเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสองภาคคือภาคที่อยู่ตรงเหนือด้ามขวานกับเหนือปลายขวานของประเทศไทยตรงนี้ครับสิ่งมีชีวิตเขาที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน
ม ค่ะ ค่ะ อื
อย่างเช่นถ้าอยู่ทางทาง
ม
อ่าบนขวานบนบนบนด้ามขวานครับตรงใบใบขวานทางใบขวานใบมีดขวานเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับทางทางเวียดนาม
ค่ะ อื
แมลงปอของเราจะคล้ายคลึงกับทางเวียดนาม
ม ค่ะ
ถ้าทางทางตอนบนทางภาคเหนือ ก็จะคล้ายคลึงกับทางภาคตอนใต้ของจีนแล้วก็ทางพม่าครับผม
อ๋อ
ส่วนทาง ด้ามขวานเนี่ยก็จะเหมือนกับทางอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียประมาณนี้ครับลักษณะเขาจะจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย
ค่ะ อื ม ค่ะ มันมีปัจจัยเรื่องของภูมิประเทศ ภูมิอากาศด้วยไหมคะ ทำให้มันเกิดความแตกต่างแบบนี้อะค่ะ
ใช่ครับโดยปัจจุบันเขามีการศึกษาว่ากลุ่มของแมลงปอเนี่ยสามารถกระจายได้ตามความสูงของ
อืม ค่ะ
ของน้ำทะเลครับผมแต่น้ำทะเลเท่าไหร่เช่นถ้าอยู่ในภูเขาสูงๆก็จะเจอกลุ่มนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
อ่าพื้นที่ราบก็จะเจอกลุ่มนี้ประมาณนี้ครับผม
อื ม ค่ะ ก็มีความแตกต่าง คือนอกจากจะเรื่องของวิถีชีวิตแล้ว สีสันมันก็ต่างกันไปด้วย
ใช่ครับผม
อา ค่ะ
เอ่อเราสามารถบอกได้เลยนะครับว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง
อา
คือถ้าเราไปพูดว่าความหลากหลายเนี่ย
ค่ะ
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะแบบสนใจในประเทศไทยอะไร
อ๋อ
ครับเราสามารถพูดคำนี้ได้เลย
ค่ะ โอ้ เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ซอฟต์พาวเวอร์ไปถึงแมลงปอเลยนะ
ใช่ครับซอฟต์พาวเวอร์ ได้ครับได้
<chuckles> ค่ะ อาจารย์หลาย หลายคนอยากรู้ถึงเรื่องของวงจรชีวิตของแมลงปอ ชีวิตมันอยู่ได้กี่วันคะ แล้ววิถีมันยังไง จะต้องมีการลอกคราบไหม หรือว่าอยู่กันยังไงบ้างอะค่ะ
ครับผมอ่า ผมขอยกตัวอย่างของผีเสื้อก่อนละกัน
ค่ะ
แล้วในผีเสื้อและด้วงเนี่ยจะมีวงจรชีวิตเขาเรียกว่าวงจรชีวิตแบบสมบูรณ์นะครับผม
อืม
เขาจะมีระยะไข่ ตัวอ่อนดักแด้และตัวเต็มวัย
ค่ะ
อันนี้คือผีเสื้อนะครับผม
ค่ะ
แต่แมลงปอจะพิเศษหน่อยครับคือเขาจะไม่มีระยะดักแด้
อืม
ครับเขาจะมีระยะไข่
ค่ะ
ระยะตัวอ่อนแล้วก็ขึ้นมาเป็นตัวเต็มวัยเลย
อ๋อ
นะครับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ
โดยในโดยปกติแล้วแมลงปอเนี่ยเขาจัดเป็นกลุ่มของแมลงน้ำนะฮะโดยจะมีระยะตัวอ่อนนะครับอาศัยอยู่ในน้ำครับผม
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ แล้ว แล้วชีวิตมันมันอยู่ได้นานไหมคะ?
แล้วก็ อ่าแล้วแต่ที่เลยครับบางตัวเนี่ยในตัวอ่อนของเขานะครับบางตัวตัวอ่อนเขาจะมีจะมีระยะเวลาตั้งแต่หกเดือนบางทีอาจจะเป็นสองปีเลยก็ได้ครับ
โอ้ นานเหมือนกันนะ
มีความ ใช่ครับแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่พวกตัวเต็มวัยเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้ไม่ค่อยนานครับประมาณสองสามเดือนก็จะก็จะร่วงไปแล้วครับผม
อืม อืม ค่ะ อ๋อ เป็นวงจรชีวิตแบบนี้เลย
เป็นวงจรชีวิตครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของที่อยู่อาศัย อาหารการกินน่ะค่ะ ของเจ้าแมลงปอ ส่วนใหญ่เขา เขาชอบอยู่แบบไหน กินแบบไหนคะ อาจารย์คะ
อ่าที่อาศัย ก็จะเป็น ตามแหล่งน้ำทุกแหล่งเลยครับแม้แต่บ่ออ่างน้ำหน้าบ้านเราถ้าเขามีน้ำอยู่เราลองสังเกตเขี่ยตามใต้ใบบัวในแอ่งน้ำหรือว่า
ค่ะ อื ม
ในในอ่างน้ำบ้านเราถ้าถ้าเรามีใบบัวนะฮะเราลองเขี่ยเขี่ยดูเราจะเจอตัวอ่อนของเขาครับเล็กๆอยู่ครับตัวอ่อนเขาจะหน้าตาชัดเจนเลยปากเขาจะใหญ่ๆครับผมโดยพวกเขาเนี่ยจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กินพวกอ่า ยุงลายพวกยุงต่างๆครับพวก
อืม
ลูกอ๊อดครับเป็นอาหาร
ค่ะ
ลูกปลาพวกนี้ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพวกฟาร์มกุ้งก็จะเป็นตัวที่มากินลูกกุ้งด้วยนะครับก็อาจจะมีผลกระทบต่อต่อทางเกษตรกรรมเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ แต่ก็ดีในแง่ว่า ถ้าเกิดว่าเลี้ยงอยู่ในบ้าน มันกินตัวพวกลูกยุงด้วยอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันเป็นตัวควบคุม
อา
ควบคุมปริมาณของยุงด้วยเหมือนกัน
ค่ะ โอ้ แล้วถ้าแบบนี้อยากจะเลี้ยงแมลงปอเยอะ ๆ เพื่อจะมากำจัดยุงลายแบบนี้ได้ไหมอะคะอาจารย์?
ตอนนี้ยังไม่ได้นะผมผมพยายาม
ค่ะ
พยายามลองเลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่า
โอ้
ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ครับผม
อืม อาจจะยังไม่ได้ตรงจุดของมัน
ครับตอนนี้ค่อนข้างที่
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาบางตัวนี้เขาต้องอยู่ในน้ำที่ดีมากๆหรือบางตัวเขาต้องอยู่ในน้ำที่ปานกลางหรือ
อืม ค่ะ
ต้องมีเหยื่ออาหารพอดีสำหรับเขาครับผม
อ๋อ มีหลายปัจจัยใช่ไหม
ดังนั้นถ้าเราจะเลี้ยงเขาเนี่ยค่อนข้างยากหลายปัจจัยมากเลยครับผม
อื ม ค่ะ ตอนนี้เชื่อว่าหลายท่านอยากรู้แล้วว่า ทำไมถึงเราจะต้องศึกษา แล้วก็วิเคราะห์ถึงเรื่องแมลงปอถึงลึกขนาดนี้อะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจอมันบินผ่าน แล้วก็มองแค่มัน อุ๊ย น่ารักดี สีสวยดีแบบนี้ แล้วมัน มันมีประโยชน์อะไรถึงเรื่องระบบนิเวศ เรื่องธรรมชาติของไทยคะอาจารย์ถึงต้องศึกษาลึกแบบนี้อะค่ะ
ครับแมลงปอเนี่ยครับแมลงปอเอ่อเคยเขาให้ฉายาว่าเป็นนักล่าแห่งเวหาครับผม
อืม
เขาเป็นแมนเขาเป็นเขาเป็นมังกรของระบบนิเวศครับ
ค่ะ
โดยแมลงปอเนี่ยเขาเป็นผู้ล่าครับเป็นผู้ล่าของระบบนิเวศ
ค่ะ
ซึ่งผู้ล่าเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมประชากรของสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่มีปริมาณมากจนเกินไป
อืม ค่ะ
เปรียบเสมือนกับเสือครับผมถ้าถ้าภูเขาในป่าเราเนี่ยไม่มีเสือผู้พวกเหยื่อต่างๆนะครับเขาก็จะมีการเพิ่มปริมาณมากขึ้น
อืม
ทำให้เกิดผลกระทบไม่ทางตรงก็ทางอ้อมต่อระบบนิเวศครับ
ค่ะ
เช่นขอยกตัวอย่างเป็นเสือ
ค่ะ
ที่เขาใหญ่ครับตอนนี้ในเขาใหญ่นี้เสือประชากรเสือได้หายไปแล้ว
อืม
ทำให้กลุ่มของพวกกระทิงเนี่ยมีมากจนเกินไป
ค่ะ อืม
ทำให้ส่งผลต่อความเดือดร้อนของชาวบ้านมีช้างมากจนเกินไป
อืม
เข้าไปทำลายพืชผลของชาวบ้าน
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่แมลงปอถ้าแมลงปอหายไปสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเลยคือยุงลายจะมากขึ้นยุงต่างๆจะมากขึ้นเพราะเขาไม่มีตัวมาควบคุมนะฮะ
อื ม ค่ะ
ครับผมทำให้
โอ้โฮ
โรคต่างๆนี้อาจจะเกิดถ้าเลือดออกนี้จะมีอาจจะมีปริมาณสูงมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้ครับผม
อืม ค่ะ โอ้โฮ แมลงปอดูยิ่งใหญ่มากเลยอะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนเป็นเจ้าป่าเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นเจ้าป่าในเวอร์ชันแบบมีปีก
ใช่ครับใช่ประมาณนี้เลยครับ
อื มค่ะ คือมันควบคุมเหมือนเป็นคนสั่งการ แล้วก็สามารถเป็นดัชนีในการชี้วัดในเรื่องของคุณภาพแหล่งน้ำได้ด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับตอนนี้
อืม
ผมกำลังศึกษานี่จะนำกลุ่มของตัวอ่อนแมลงปอเนี่ย
ค่ะ
มาประเมินคุณภาพแหล่งน้ำซึ่งอย่างที่เรา
อืม
รู้กันแรกๆก็คืออาถ้ามีแมลงปอในน้ำแปลว่าน้ำอาจจะคุณภาพดีแต่พอผมมาศึกษาจริงๆแล้วผมคิดผมเห็นว่าบางชนิดเนี่ยเขามีความเป็นความทนทานมากเลยเหมือนกับซูเปอร์แมน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ถึงนั้นถึงน้ำเสียแค่ไหนเขาก็ยังสามารถอาศัยอยู่ได้
ค่ะ ก็ยังอยู่ได้ไม่ตายด้วย
ใช่ดังนั้น
อ๋อ
เราอาจจะต้องดูในแต่ละกลุ่มไปว่า
ค่ะ
ถ้ามีประชากรของกลุ่มนี้มากจนเกินไปเนี่ยแต่ว่าน้ำในแหล่งน้ำมันอาจจะมีการได้รับผลกระทบแล้ว
อ
อย่างนี้ครับ
ื
แต่ผมขอยกตัวอย่างเป็นถ้าเราไปเดินตามพื้นที่ต่างๆแล้วจะเห็นแมลงปอตัวสีเหลืองๆ
ม ค่ะ ค่ะ
สีสีส้มนะครับตัวนั้นเขาเรียกว่าแมลงปอบ้านปีกเส้นส้มครับ
อืม
ตัวนี้เขาเป็นเหมือนซูเปอร์แมนในระบบนิเวศเลย
อื
เขาสามารถทนได้มากน้ำเสียแค่ไหนเขาก็ยังอยู่ได้นะฮะ
ม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราเจอกลุ่มนี้มากๆเนี่ยอาจจะบอกบอกได้ว่าอ่าแมลงปอแมลงกลุ่มนี้เนี่ยอ่าลำธารแหล่งน้ำเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบต่อผลกระทบแล้วนะประมาณนี้ครับ
อื มก็คือดูจากแมลงปอดูจากสีมันได้เลย
ในการ นับในการ ใช่ครับใช่ดูจากตัวของเขาได้เลย
อ๋อค่ะ อา ซึ่งตอนนี้อาจารย์กำลังศึกษาเรื่องของประเด็นนี้เลยไหมคะ?
ใช่ครับการศึกษาประเด็นนี้เป็นประเด็นเป็นประเด็นหลักด้วยด้วยเลยครับเพราะว่า
อืม
ในการใช้แมลงในการเป็นดัชนีชี้วัดเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาเริ่มมีการศึกษาค่อนข้างค่อนข้างมากแล้วโดยในแมลงน้ำอาจจะเป็นกลุ่มของชีพขาว
อืม ค่ะ
แมลงเสาหินหรือแมลงนอนปล่องน้ำเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเป็นสารเป็นเป็นเป็นตัวที่บอกว่าเป็นแหล่งน้ำดี
อืม อื
ทีเนี้ยกลุ่มของแมลงปอก็เป็นแมลงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนศึกษาครับผมผมก็เลยเริ่มเข้ามาจับเข้ามาศึกษาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ดีจังเลยค่ะ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของกนกนวลด้วยนะ คือเวลาไปแหล่งน้ำไปตามทุ่งนาต่าง ๆ เห็นแมลงปอ เราอาจจะมองแค่มันสวยงามดี มันน่ารักดี แมลงปอสวยดี แต่ไม่ได้มองไปถึงเรื่องของ โอ้โฮ ดัชนีคุณภาพน้ำ ทั้งในพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็บริเวณโดยรอบด้วย กลายเป็นเรื่องแบบยิ่งใหญ่เลยอะอาจารย์
<laughs> ขอบคุณมากครับ
เออคือสะท้อนความเหมือนแบบคนที่อยู่ปัจจุบันเอง ชาวบ้านแถวนั้นด้วย สามารถวิเคราะห์ได้ถึงตรงนั้นเลย
ใช่ครับตอนนี้คือ
อืม
เรากำลังนำความรู้ทางด้านของการประเมินคุณภาพแหล่งน้ำโดยใช้สัตว์หน้าดินหรือว่าแมลงน้ำเนี่ยลงสู่ชุมชนด้วยครับเพื่อที่จะให้นักเรียนหรือนักศึกษาหรือคุณครูตามโรงเรียนในในพื้นที่ต่างๆครับใช้ในการประเมินแหล่งน้ำของเขาที่มีอยู่ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือประเมินได้หมดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่แหล่งน้ำที่ทำเกษตรใช่ไหมคะ แหล่งน้ำที่ใช้ดื่มใช้กินก็สามารถประเมินได้
ไม่ใช่ ใช่ครับลำธารต้นน้ำหรือลำธารต่างๆก็สามารถใช้ได้ด้วยครับ
อา ค่ะ โอ้โฮ น่าสนใจมากเลย อืม นอกจากนี้เห็น เห็นว่าอาจารย์เนี่ย เมื่อปีที่แล้วไปค้นพบแมลงปอยักษ์เขียวท้องส้มชนิดใหม่ของประเทศด้วยเหรอคะ?
ใช่ครับพอดีว่าผมบังเอิญได้ไปได้ไปสำรวจในทางข้อมูลเก่าๆทางพิพิธภัณฑ์แล้วก็ได้ไปที่ภูกระดึงครับก็ไปดูไปดูแมลงปอครับผมพบว่ามีแมลงปอตัวหนึ่งครับตัวเขาเป็นเขาเรียกว่าแมลงปอยักษ์ครับผมเขาตัวใหญ่มากเลยแล้วเขาบินเร็วมาก
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ผมเอามาเทียบดูครับผมผมคิดว่าตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนกับที่เขาเคยรายงานเอาไว้นะฮะ
ค่ะ อื ม
ผมก็เลยเอามาเทียบทางทางทางลักษณะของทางชีวโมเลกุลทาง molecular ครับผมแล้วก็โครงสร้างภายนอกของตัวเจมวายโครงสร้างภายนอกของตัวอ่อนผมว่าอุ้ยเขามีความมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปจากที่เขาเคยรายงานเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ก็เลยได้ทำการตีพิมพ์เป็น
ม ค่ะ
เป็นชนิดใหม่ของของประเทศไทยครับ
ของประเทศไทยเลย แต่ว่าเคย เคยมีที่ต่างประเทศแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชนิด ชนิดยักษ์แบบนี้ แมงปอยักษ์แบบนี้
ใช่ครับเคยมีจริงๆแล้วเขามีการกระจายตัวอยู่ทาง ทางประเทศไทยทางกัมพูชาทางเวียดนามครับแต่ว่าเขายังใช้เป็นชื่อเก่าอยู่
อืม ค่ะ
ครับผมเขายังใช้เป็นชื่อที่ที่เป็นชื่อเก่าที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้พอพอผมพอผมจับเข้ามา เอามาทำวิจัยดูแล้วพบว่า
ค่ะ
เอเขาไม่น่าจะใช้ชื่อเก่าตัวนี้แหละเราต้องตั้งชื่อใหม่ให้เขาแหละ
อื
เพราะเขาไม่ใช่ตัวนี้ประมาณนี้ครับ
ม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นชนิดใหม่ล่าสุดเลยของประเทศไทยด้วยที่ค้น ค้นพบแล้วก็ค้นเจอ
ใช่ครับล่าสุดเลย
อืมค่ะ ค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตเรียนถามเพิ่มเติมเห็นอาจารย์เนี่ยไปทำงานแล้วก็ศึกษาที่เวียดนามอะค่ะ ณ ณ เวลานี้คือทำวิจัยอยู่ที่เวียดนามเหรอคะ
ใช่ครับผมตอนนี้ผมเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นนักวิจัยอยู่ที่มหาลัย วีแตน University ครับ
อื
เมืองเมืองดานังครับ
ม ค่ะ ก็คือศึกษาในเรื่องของแมลงปอเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้ ตอนนี้เรื่องของแมลงปอเป็นหลักเลยครับผม
อืมถ้าอืม
ก็จะเดินทาง
ค่ะ
ทั่ว ตั้งแต่ภาคเหนือของของเวียดนามจนถึงภาคใต้รวมถึงประเทศไทยด้วยครับก็จะ
อืม ค่ะ
ก็จะวิ่งไปวิ่งมาครับสองสองประเทศอาจจะบางครั้งอาจจะเข้าลาวด้วยครับเพื่อศึกษา
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันหรือเปล่า
ค่ะอืม
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์ทำไมถึงศึกษาที่ประเทศเวียดนามคะ เขามีแหล่งกำเนิดหรือว่ามีเรื่องของแมลงปอเยอะ เยอะมากกว่าไทยเหรอคะ
อ่าจริงๆแล้วเขามีมีมากกว่าเราเยอะครับมีเขามีเกือบเกือบห้าร้อยห้าร้อยชนิดด้วยความที่
อืม อืม
อ่าทางตอนเหนือของเขาเนี่ยติดกับทางประเทศจีนครับและทางตอนใต้เขาเนี่ยติดกับประเทศกัมพูชาดังนั้นประเทศเขายาวมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประเทศเขายาวมากและก็เป็นพื้นที่ที่มีความ ความหลากหลายของพื้นที่มากเลยนะครับ
อื ม
ทำให้ชนิดของเขาเนี่ยก็มีความจำเพาะเจาะจง
ค่ะ
อย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยมีอากาศหนาวมากๆก็จะเป็นแมลงปออีกหนึ่งไปครับครับแต่ภาคภาคใต้ภาคเหนือของไทยเนี่ยยังยังขึ้นไปไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
อาจจะมี มีจำนวนน้อยกว่า
อื
แต่ของเรามีความพิเศษตรงที่ของเราเนี่ย
ม
ติดอยู่กับทางประเทศทางประเทศมาเลเซียแล้วก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปเลย
ค่ะ อื
ดังนั้นถ้าเราศึกษาทางประเทศไทยศึกษาทางเวียดนามที่ควบคู่กันไปนะครับเราจะเห็นภาพรวมของแมลงปอเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ม ค่ะ อืม ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงต้องไปศึกษาและก็ทำวิจัยที่ประเทศเวียดนาม
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่ามีหลาย
ก็เป็นโอกาสอันดีเหมือน
อา มีหลายคนแปลกใจค่ะอาจารย์ว่าทำไมถึงอยู่ๆมาสนใจเรื่องของเจ้าแมลงปอสัตว์ที่มันบินน่ารักๆแบบนี้ จุด จุดเริ่มต้นของอาจารย์ที่ทำให้โอ้โหต้องมาศึกษาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกแบบนี้เลยมันมันคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆแล้วผมอาจจะใช้คำว่าสนใจไม่ได้นะครับสำหรับผมแล้วผมอาจจะใช้คำว่าหลงไหลมากกว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
<laughs> ว่าหลงไหลเพราะว่าตอนแรกผมก็ก็มองก็มองจากว่าอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เขาสวยดีเขาน่ารักดีครับผมทีนี้
อา ค่ะ
ตอนสมัยผมเรียนป.ตรีครับ อ่าผมศึกษาเกี่ยวกับ การใช้แมลงน้ำในการประเมินคุณภาพแหล่งน้ำครับ
อืม
แล้วพอนี้พอผมมาดูปุ๊บเฮ้ยทำไมข้อมูลของเขาเนี่ยมีน้อยมากเลย
ค่ะ
เรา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 มีพอเราไปถึงจุดหนึ่งเราเป็นเป็นทางตันครับผม
อืม
ดังนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยว่าอ่าผมอยากจะศึกษาข้อมูลของเขาเนี่ยให้มีมากยิ่งขึ้นสะสมข้อมูลให้มากมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดในการนำเขาไปใช้ประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
สู่ส่วนของการอนุรักษ์ของแมลงปอด้วยครับ
อื
อ่าโดยปัจจุบันเนี่ยฮะในแมลงในในแมลงในแมลงปอเนี่ยยังไม่มีการ
ม
นำเข้าสู่การอนุรักษ์อย่างจริงจังครับผมในพรบสัตว์คุ้มครองนะครับมีแมลงอยู่ยี่สิบชนิดครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยแมลงยี่สิบชนิดเนี่ยมีแค่กลุ่มของผีเสื้อกับด้วง
อืมไม่นับรวมแมลงปอไปด้วย
ครับผม แต่แมลง ไม่มีแมลงปอเลยครับซึ่ง
อื ม
เราเราเจอแมลงปออยู่ทุกวันในทุกพื้นที่ที่เราไป
ค่ะ อืม
แต่เราไม่มีการมีข้อมูลของแมลงปอน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ตรงนี้แหละครับก็เป็น เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้ผมอยากศึกษาของแมลงปอแล้วก็ผลักดันกลุ่มของแมลงปอที่ถูกคุกคามหรือเสี่ยงสูญพันธุ์เนี่ยเข้าสู่ส่วนของพรบสัตว์คุ้มครองด้วยครับผม
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่าง ณ เวลานี้ในประเทศไทยถือว่าแมลงปอมันถูกคุกคามเยอะไหมอาจารย์
โอ้เยอะมากเลยครับในหลายชนิดทางภาคเหนือ
อืม ค่ะ
ทางภาคเหนือครับ มีการถูกคุกคามไปค่อนข้างมาก ไม่แน่นะครับหลายชนิดอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วโดยที่เรายัง้ไม่ศึกษาเขาเลย
โอ ค่ะ
นะครับตอนนี้ผมผมมีโปรเจกต์ที่จะศึกษากลุ่มบางกลุ่มเหมือนกันครับที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับผมได้ได้รับทุนจากจากทาง
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มาเหมือนกันว่า
อืม
ให้ให้ศึกษาในกลุ่มนี้ครับผมว่ากลุ่มที่เสี่ยงสูญพันธุ์นั้นตอนนี้สูญพันธุ์ไปหรือยังหรือว่ายังมียังมีอยู่ตอนนี้กำลังไล่เก็บข้อมูลอยู่ครับผม
ค่ะ อ๋อ แล้วส่วนใหญ่ที่มันถูกคุกคามนี่ นี่จาก จากไหนปัจจัยอะไรคะอาจารย์
ปัจจัยหลักเลยคือการการลุกลามป่าครับผมการเข้าใช้พื้นที่แหล่งน้ำแหล่งน้ำต่างๆ
อืม อืม ค่ะ
อาจจะมีการการเข้าพื้นที่ทำทำทำฝายอย่างไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยครับผม
อื ม
ทำฝายแล้วไม่มีการดูแลทำให้ พื้นที่อาศัยของเขาเนี่ยสูญเสียไป ครับผม
ค่ะโอ้
หรือการมีการ ทิ้งขยะหรือทิ้งน้ำเสียเข้ามาครับผม
อืม ค่ะ โอ้ ถ้าเรียกง่าย ๆ แบบนี้ก็คือมาจากฝีมือมนุษย์เลยใช่ไหมอาจารย์
อย่าง อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับหรือแล้วก็อีกส่วนนึงคือภาวะโลกร้อนเมื่อโลกร้อนขึ้นแมลงแมลงปอบางทีเขาว่างอาศัยอยู่ในในในสภาพอุณหภูมิที่ต่ำมากๆอย่างนี้ครับเขาก็
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็ก็อาจจะสูญพันธุ์ไปได้เหมือนกันถ้ามี
อ๋อ
ภาวะโลกร้อนขึ้นมา
อืม ค่ะ ตอนนี้กำลัง
ตอนนี้เราอาจจะใช้โลกร้อนไม่ได้อาจจะโลกโลกโลกเดือด
อืมหนักเลยแล้วกระทบต่อแมลงปอด้วย
เป็นเป็นโลกเดือดแล้ว
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังแอบเปิดเฟซบุ๊กที่ ที่อาจารย์บอกอยู่ <chuckles> แมลงปอของไทย โอ้ คนติดตามสมาชิกนี่เกือบ
ใช่ครับ
แปดพัน คนเลยนะคะ
ใช่ครับ
เยอะเลย แล้วแต่ละคนเนี่ยมาอวดรูปแมลงปอกันด้วย
ใช่ครับ
อื
เราสามารถเข้าเข้าไปโพสต์ภาพแล้วก็ใส่ใส่วันที่ใส่สถานที่ครับก็จะมีมีแอดมินครับเข้ามาตอบว่านี่คือตัวอะไรน้องน้องเขาชื่อว่าอะไรอย่างนี้ครับผม
ม ค่ะ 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 อ๋อ ก็คือจะระบุได้เลยว่า พิกัดที่ไหนไปเจอจังหวัดอะไร จะได้ดูว่า เอ๊ะ มันสายพันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ครับ
อืม
และในท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะมีการรวบรวมทำเป็นหนังสือขึ้นมาเผยแพร่สู่เผยแพร่ประชาชนครับผม
อืม ว่าแต่ละตัวเนี่ยคือสวย ๆ ทั้งนั้นเลยนะ นอกจากรูปร่างแล้วสีสันมันก็สวยด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งเพจที่เหมือน เหมือนเป็นเหล่าแบบระดมความรู้ในเรื่องของแมลงปอด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ถามถึงในอนาคตอะค่ะ อาจารย์มองหรือว่าวางอนาคตไว้อย่างไรถึงการ การศึกษาแมลงปอของไทยอะคะ
อ๋อการศึกษาของแมลงปอ
อืม
ในปัจจุบันครับมีนักศึกษาแมลงปอนักแมลงปอวิทยาเนี่ย
ค่ะ
ในประเทศไทยนี้มีอยู่ไม่เกินไม่เกินห้าคนครับไม่เกินห้าคน
น้อยมากเลย
น้อยมากครับ
อืม
และในในในพื้นที่เอเชียเนี่ยครับมีอยู่ไม่เกินสิบห้าคน
ค่ะ โอ
ทีนี้ครับผม้ ก็มีการคุยกันแล้วว่าอ่าอยากอยากจะไปเกาะกลุ่มกันครับแล้วก็ไปในแต่แต่ละพื้นที่ของของประเทศนะครับส่งต่อความรู้
ค่ะ อืม
นะครับเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับแมลงปอให้กันและกันครับแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันทำให้เราเป็นสมาคมตอนนี้ก็จะมีสมาคมของแมลงปอในเอเชียในภาคภาค
ค่ะ
Southeast Asia อยู่เหมือนกันครับผม
ค่ะ
ครับก็จะมีการ
อืม
connection กันไม่ไม่เพียงแต่แมลงปอนะครับในแมลงในแมลงน้ำกลุ่มอื่นๆเหมือนกันก็จะมีการแชร์ความรู้กันต่อยอดความรู้กันแล้วก็เอามาพัฒนาองค์ความรู้นี้ให้สามารถใช้ในการประเมินคุณภาพแหล่งน้ำได้แม่นยำยิ่งขึ้นอย่างนี้ครับเพิ่มการ
ค่ะ อื มค่ะ
ประสิทธิภาพในการอนุรักษ์แมลงปอต่างๆครับผม
อืมค่ะ
ในอนาคตผมก็ plan ไว้ว่าอ่าถ้าเป็นไปได้จริงๆแล้วงานตรงนี้ครับไม่จบจะไม่จบในรุ่นผมแน่ๆ
ค่ะ
<laughs> อาจจะต้องมีผู้สืบทอดครับหาหาหาผู้สนใจมามามาช่วยกันทำส่งต่อความรู้ให้เด็กๆครับปลูกฝังความตระหนักรู้ในในด้านนี้ให้เด็กๆไปเมื่อเมื่อผมไม่สามารถทำงานด้านนี้ได้แล้วก็อาจจะมีเด็กๆหลายๆคนมีอนาคตของชาติหลายๆคนมาสานต่อตรงนี้ได้ได้ต่อไปครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ
นี่ในแผนในอนาคตของผม
เพราะว่าเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่รวมถึงกนกนวลเองเนี่ยชอบมองว่าแมงปอมันเป็นแค่เหมือนสัตว์แบบน่ารักน่ารักสวยงามแบบนี้ แต่ไม่ได้รู้ว่าโอ้โหมันมันเป็นสัตว์ที่เรียกว่า Dragonfly ได้เลยอ่ะ เพราะว่าสามารถไปดูเรื่องดัชนีคุณภาพน้ำได้ แล้วก็ควบคุมระบบนิเวศได้ด้วย
ครับผม
อืมค่ะ สุดท้ายแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแมลงปอ หรือว่าอยากจะลองศึกษาอยากจะลองเลี้ยงหรือว่าชอบถ่ายรูปชอบเลี้ยงอยู่แล้วอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
อ่าตอนนี้ขอแบ่งเป็นสองประเด็นก่อนละกันหนึ่งก็คือถ้าเราถ้าเราสนใจในการศึกษาของกลุ่มแมลงปอเนี่ยเราสามารถเข้าไปชมเข้าไปเยี่ยมชมที่เพจของแมลงปอของประเทศไทยได้ได้เลยครับผมก็จะมีความรู้เบื้องต้นด้วยอ่าก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อืม
เราสามารถพูดถามแอดมินได้เลยครับว่าแมลงปอนี่คืออะไรตัวนี้คือตัวอะไรแอดมินเขาก็จะมาให้มาให้ความรู้แล้วก็จะมีข่าวสารความรู้อัปเดตให้เรื่อยๆครับเกี่ยวกับแมลงปอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ ในส่วนของแมลงปอบางกลุ่มครับเช่นถ้าเราศึกษาถ้าเราสนใจในการอย่างแต่ตอนนี้ก็มีการเก็บหนอนหนอนผีเสื้อมาเลี้ยงใช่ไหมฮะเราสามารถเลี้ยงเลี้ยงแมลงเลี้ยงตัวอ่อนแมลงปอได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ อืม
โดยที่เราลองไปตักว่างๆถ้าเราไปตามตามแหล่งน้ำต่างๆหรือว่า
ค่ะ
อ่างน้ำหน้าบ้านเราก็ได้ครับเราลองเอาที่ช้อนปลาครับไปช้อนดูเราเจอตัวอ่อนของแมลงปอครับผม
ค่ะ อืม
เราสามารถเอาเขามาเอาเขามาเลี้ยงใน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 โถดินเผาหรือในในขวดน้ำก็ได้ครับเปิดฝาขวดเอาไว้ทีนี้เราก็จะเห็นพอเราก็ให้อาหารเข้าไปเป็นอาหารปลาก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ตัวตัวอ่อนของยุงก็ได้ครับ ทีนี้เขาก็จะลอกคราบกลายเป็นตุเป็นไตขึ้นมา
ค่ะ อื
ตอนนี้ครับผมก็ได้มีโครงการเอาเอาเอาเรื่องพวกนี้ครับวิทยาศาสตร์ใกล้ตัว
ม ค่ะ
ไปให้เด็กๆเด็กประถมระดับประถมเด็กระดับอนุบาลครับ
อืม
ในการเรียนรู้และให้เขาตระหนักรู้ในด้านของระบบนิเวศใกล้ตัวอยู่เหมือนกันครับเขาก็ได้เรียนรู้ในด้านนี้ไปด้วยนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะอ๋อ ปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ๆ เลย เราเองถ้าเกิดว่าไปเจออยู่หน้าบ้าน เราก็สามารถที่จะไปดูแลแล้วก็เลี้ยงเขาได้ด้วย
ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันพอเป็นตัวจริงแล้วก็ปล่อยเขาไปแล้วเขาก็จะไปสืบพันธุ์ต่อไปครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ วันนี้ดีมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์ แล้วก็ได้รับความรู้ด้วย รวมถึงต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับนักวิจัยในประเทศไทย ซึ่งก็มีจำนวนแค่ สี่ถึงห้า ท่านด้วย
ครับผม
อืม ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่สละเวลาในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย